สวัสดีครับหนึ่งนะครับ เพจหนึ่งขายรถอีซูซุป้ายแดงครับผม วันสบายๆวันนี้ครับผมวันนี้เรามาคุยกันนะฮะถึงเรื่องของการ ออกรถนะครับสำหรับกลุ่มอาชีพนะครับผมกลุ่มอาชีพก็ ขับวินมอเตอร์ไซค์ละกันนะครับวันนี้นะฮะ พี่ๆที่ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็อาจจะมีความกังวลว่า รับรถได้ไหมออกรถได้ไหมนะครับเอกสารใช้อะไรบ้างหรือยังไงอะไรประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเราใช้อะไรบ้าง พี่ๆนะครับที่ขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมเอกสารทั่วๆไปนะครับที่จะต้องใช้คือหลักๆเลย ทะเบียนบ้านนะครับบัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคารนะครับผมอันนี้ state หรือ statement ย้อนหลังหกเดือนที่พี่ๆต้องใช้ อีกหนึ่งอย่างครับที่สำคัญมากๆเลยสำหรับกลุ่มอาชีพขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ ใบขับขี่สาธารณะ นะครับนี่ฮะที่ต้องมีนะครับผมเราจะได้ ชี้แจงได้ว่าเรามีอาชีพเป็นผู้ให้บริการนะครับผมในการ ขนส่งหรือว่าการรับสินค้าอะไรต่างๆนานาที่พี่ทำอยู่นะครับผมตรงนี้คือหลักๆเลยเนี่ยอันนี้สำคัญมากต้องมีนะครับผมส่วนถ้าลูกค้าหรือพี่ๆท่านใดถามว่าถ้าไม่มีแล้วอะไรยังไงได้บ้างอันนี้ลองเข้ามาคุยกันก่อนนะครับผมเผื่อผมหาลู่ทางหาช่องทางให้ได้แต่หลักๆเลยปัจจัยสำคัญเลยของมันนี่คือเรามีอยู่สามส่วนนะครับผมทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสมุดบัญชีธนาคารแล้วก็ใบขับขี่สาธารณะนะครับผมที่ในกลุ่มของพี่ๆที่ต้องใช้นะครับผมสามารถออกได้ออกรถได้ทุกรุ่นนะครับนะฮะก็ ไปเทียบกับการประเมินรายได้ที่ไฟแนนซ์เขาจะประเมินให้กับพี่ๆเองนะครับผมนะฮะ ทุกรุ่นเลยที่เราทำโปรโมชั่นอยู่นะครับผมแม้กระทั่งดาวเริ่มต้นเท่าไหร่อะไรยังไงมีให้รถให้ดูให้หลากหลายนะครับผมก็อย่างถ้าเป็นรถแคปยกสูงที่เราทำดาวไว้ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับผมหรือจะเป็น แคปโฟ ไฮแลนเดอร์ยกสูงนะครับผมก็อ่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย เหมือนกันนะครับผมตัวเริ่มต้นถ้าพี่ๆสนใจทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับแต่เคสแบบนี้นะครับผมลูกค้าจะต้องไม่ติดเครดิตนะครับนะฮะถ้าต้องไม่ติดเครดิตเลยนะฮะถ้าติดเครดิตเนี่ยก็เข้ามาคุยกันเป็นเคส by เคสนะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับผมสนใจยังไงทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับที่เพจหนึ่งขายรถอีซูซุป้ายแดงครับนะครับผมอ่ะฮะก็รายละเอียดก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมแต่เงื่อนไขยังไงเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับผมนะฮะวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ